Lamphun Property สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้เรามีคลิปที่ดินสวยๆมาแนะนำ แปลงนี้จะเป็นปั้มน้ำมันแล้วก็บ้านสวนอีกนะครับ มีทั้งหมดสามหลังอยู่บริเวณด้านหลังของตัวปั๊ม ด้านหน้าจะแบ่งแยกเป็นสองโซนครับ โซนของบ้านแล้วก็โซนของปั้มน้ำมัน ด้านหน้าของแปลงที่จะติดกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด สายลำพูนสันกำแพง ในส่วนของทางเข้าของตัวบ้านก็จะมีซุ้มอยู่บริเวณด้านหน้า ส่วนทางเข้าปั้มน้ำมันก็จะแยกมาด้านข้างนี้ครับ แยกเป็นทางเข้าออกซ้ายขวาอย่างชัดเจน เป็นถนนที่มุ่งไปอำเภอสันกำแพง ซึ่งจะผ่านสนามบินเชียงใหม่แห่งที่สองที่กำลังจะสร้างในอนาคตครับ ส่วนอีกด้านก็จะเข้าเมืองลำพูนแล้วก็จะผ่านนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ หรือว่านิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับ ตรงบริเวณที่เป็นปั๊มน้ำมันนี่ก็จะมีออฟฟิศ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางด้านหลัง ในส่วนของออฟฟิศนี่ก็จะมีการติดแอร์ด้วยครับ โดยจะกั้นเป็นหน้าต่างกระจกแล้วก็ประตูกระจกอลูมิเนียมครับ ภายในก็จะกั้นแยกออกมาเป็นสองห้อง ในส่วนของหลังคาตรงบริเวณด้านหน้าออฟฟิศนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กไว้สำหรับขึงสแลนนะครับ หน้ากว้างในส่วนที่ติดถนนนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกเมตร ถือว่ากว้างพอสมควรเลยครับ สามารถนำรถเทรลเลอร์วิ่งเข้ามาได้ และในส่วนของบริเวณด้านหลังของตัวปั๊มก็จะมีบ่อปลา ขนาดอีกประมาณหนึ่งงานครับ ซึ่งค่อนข้างกว้างพอสมควร และด้านหลังก็จะเป็นสวน เป็นสวนไม้ยืนต้นผลไม้ต่างๆที่ท่านเจ้าของปลูกไว้ ในส่วนของห้องน้ำที่อยู่บริเวณด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่แยกสำหรับชายหญิงครับ ในส่วนบริเวณด้านหลังที่ติดกับบ่อน้ำก็จะมีการขุดบ่อบาดาลไว้ครับ ดึงน้ำขึ้นไปใช้บนแท้ง แล้วก็ส่งกระจายไปทั่วแปลงที่ ตอนนี้เราเดินมาอีกบริเวณด้านหนึ่งของตัวแปลงที่ครับ เข้ามาจะอยู่บริเวณด้านซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่ง ปลูกหญ้าไว้นะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ขึ้นแซมบ้างบางส่วน บริเวณนี้ก็จะมีบ้านอีกหนึ่งหลัง ท่านเจ้าของไว้ให้คนงานพักอาศัยครับ ก็จะเห็นวิวภูเขาด้วยสำหรับบริเวณนี้ ถ้าท่านใดมาซื้อกิจการปั๊มน้ำมันนี่ก็สามารถดำเนินกิจการต่อได้เลยครับ เพราะว่าก็จะมีพนักงานคอยให้บริการอยู่ เราสามารถจ้างเขาต่อได้เลย พอเข้ามาด้านในแปลงที่ครับก็จะเจอไม้ ที่แบบร่มรื่นมากครับ เป็นไม้ยืนต้นทั้งนั้นเลย ท่านเจ้าของปลูกไว้หลายสิบปีแล้วครับ ด้านหลังจะมีอาคารเป็นตัวบ้านอยู่อีกสามหลังครับ เป็นบ้านปูนครับ มุงหลังคาด้วยกระเบื้อง และจะมีถนนเชื่อมต่อเข้าไปด้านใน หลังแรกที่เห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นบ้านของคนงานครับ อันนี้เป็นบ้านหลังที่สองท่านเจ้าของได้ทำเป็นห้องเก็บของ แล้วก็ใช้สำหรับให้ลูกน้องมาพักด้วยครับ ซึ่งเป็นอาคารบ้านชั้นเดียว แล้วก็จะมีถนนเชื่อมไปด้านหลังของแปลงที่อีก ซึ่งจะมีบ้านอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งหลังครับ ในส่วนของแปลงที่ดินนี่ยังเหลือพื้นที่โล่งอีกพอสมควรครับ ก็สามารถจัดเป็นลานกิจกรรมอะไรต่างๆได้ หรือว่าจะสร้างเป็นอาคารเพิ่มขึ้นอีกได้ในอนาคต เรามองย้อนกลับออกไปบริเวณด้านของปั๊มน้ำมัน เราก็จะเห็นยุ้งฉางหรือว่าหลองข้าวครับ ที่ท่านเจ้าของนำมาตั้งไว้ ตอนนี้ใช้สำหรับเป็นที่เก็บของครับ เราสามารถทำตรงนี้เป็นที่พักได้อีกนะครับ ซึ่งยังอยู่ในสภาพดีอยู่ แล้วก็จะเห็นรั้วของประตูหน้าบ้าน แล้วก็ซุ้มประตูทางเข้ามาครับ ที่ติดกับถนนใหญ่ ตรงนี้จะค่อนข้างร่มรื่นมากครับ แปลงนี้จะอยู่ไม่ไกลจากตลาดอินทร์และก็นิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับ อย่างที่เรียนไว้ในตอนแรก ห่างจากตลาดอินทร์เพียงแค่ สามจุดสี่ กิโลเมตร ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมลำพูน ห้าจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองลำพูน สิบสอง กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบ้านหลังที่สอง ที่เป็นบ้านชั้นเดียวครับ ปัจจุบันบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่อาศัยครับ ไว้สำหรับเก็บของ เก็บเครื่องใช้ต่างๆ ภายในปั๊มน้ำมัน ในส่วนของตัวบ้านก็จะเป็นบ้านปูน ปูพื้นด้วยกระเบื้องครับ ในส่วนของหลังคาก็เป็นกระเบื้องลอนคู่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของถนนที่เข้าไปด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆ ท่านเจ้าของทำสวนนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิด จะเห็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่เยื้องๆกัน ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียว หลังคาสีออกแดงๆส้มๆเนี่ยครับ ปัจจุบันบ้านหลังนี้ได้ดัดแปลงทำไว้สำหรับเป็นห้องนั่งเล่น ไว้สำหรับพักผ่อนในช่วงตอนกลางวัน ท่านเจ้าของได้นำรถมาจอดไว้ที่บ้านหลังนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีโรงรถอยู่อีก สามารถจอดรถได้หนึ่งคัน แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่บริเวณด้านหลัง ตัวบ้านก็จะเป็นบ้านปูน ภายในก็จะปูพื้นกระเบื้องครับ บนหลังคาก็จะเป็นหลังคากระเบื้อง อันนี้เราเดินย้อนมาอีกนิดนึงครับ ตรงบริเวณบ้านหลังที่สองที่เป็นบ้านชั้นเดียว ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งครับ ตรงบริเวณด้านหลังนี้ไม่ได้ปลูกต้นไม้หนาแน่นมากนัก แล้วก็จะเห็นวิวภูเขาด้านหลังนี่ครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ เนื้อที่ห้าไร่สองงานกับสามสิบเก้าตารางวา ก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรครับ สามารถขยายปั๊มให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้อีก ที่แปลงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ เป็นจุดที่มีรถผ่านไปผ่านมาอย่างพลุกพล่าน ก็เหมาะที่จะทำธุรกิจ เป็นแหล่งที่ทำเลทองของเมืองลำพูนเลยนะครับ ปัจจุบันนิคมอุตสาหกรรมลำพูนได้ขยายเฟสเพิ่มขึ้นในบริเวณใกล้เคียงกับที่ดินแปลงนี้ ในอนาคตจะมีชุมชนขนาดใหญ่เกิดขึ้นรอบๆที่ดินแปลงนี้อีกมากมายครับ โซนนี้ในบริเวณใกล้ๆกัน ก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรเพิ่มขึ้น แล้วก็กำลังก่อสร้างอีกมากมายเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของย่านธุรกิจการค้า โซนนี้ก็จะเป็นในโซนของแหล่งอบลำไยที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดลำพูน แล้วก็มีคลังสินค้าขนาดใหญ่ ขนส่งโลจิสติกส์อีกมากมาย และใกล้ๆกันในอนาคตนี้ ก็มีแผนที่จะทำถนนสี่เลนตัดผ่านบริเวณใกล้ๆแปลงที่นี้ครับ ห่างไปอีกประมาณแค่สักกิโลสองกิโลเท่านั้น จะเป็นถนนสี่เลนที่ตัดผ่านจากทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดมาจนถึงทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนี่ครับ ผ่านนิคมอุตสาหกรรมที่กำลังสร้างเฟสใหม่ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ้อมมาด้านหลังของตัวบ้านครับ ก็ท่านเจ้าของก็จะปลูกต้นไม้ไว้มากมายหลายชนิด ที่เห็นก็จะเป็นพวกมะม่วง มีขนุนมีต้นสักอะไรหลายๆอย่างเลยครับ ที่ดินแปลงนี้ท่านเจ้าของตั้งขายรวมกิจการทั้งหมดนี้พร้อมบ้าน ในราคา สามสิบเจ็ดล้านบาท ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่ห้าสี่หนึ่งห้า ผมอาร์ตครับ ราคานี้ท่านเจ้าของสกิดบอกมาว่าถ้าสนใจจริงๆ ก็สามารถมาพูดคุยต่อรองกันได้อีกครับ แปลงนี้อยู่ในทำเลที่กำลังบูมในลำพูนเลยนะครับ เป็นทำเลทอง ใกล้ทั้งสนามบินที่กำลังจะสร้างใหม่ แล้วก็ใกล้ทั้งแหล่งอุตสาหกรรม แหล่งทำงานของเมืองลำพูนครับ ท่านใดสนใจข้อมูลก็สามารถเข้าไปดูในโซเชียลแพลตฟอร์มอื่น คือใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property ครับ สะกดเป็นภาษาอังกฤษ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆแปลงต่อๆไป ขอบคุณครับ